หญิงสาวคนหนึ่งกำลังอ่านคู่มือวิธีคลอดลูกอยู่กลางป่า หลังจากปากมดลูกเปิด เจ็ดสิบ เซน โอ้ย เธอได้แต่บ่นว่า แล้วทำไมไม่เขียนว่าตอนเบ่งต้องเจ็บด้วยวะ หญิงสาวคนนี้มีนามว่าฟาง เธอเรียนอยู่มหาลัยปี สี่ ที่กำลังจะจบเร็วๆนี้ แต่ท้องของเธอดันมาโตซะก่อนทำให้เธอต้อง drop ลงในปีนี้ และคลอดลูกอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางหุบเขา ฟางเป็นเด็กเรียนดีที่ไม่เคยออกไปไหนมาไหนมาก่อน จู่ๆวันหนึ่ง พ่อกับแม่ของเธอเกิดหย่าร้างขึ้นมา และทำให้แยกจากกันไป ฟางเลือกที่จะอยู่กับแม่ แต่หารู้ไม่ว่าแม่ของตัวเองยังทำใจไม่ได้ และพร่ำเพ้อพรรณนาต่างๆ เหมือนดั่งคนบ้า และฟางเลือกผิดคน นั่นจึงทำให้ฟางมีโอกาสที่แม่ไม่สนใจออกไปเที่ยวช้ำกับเพื่อนๆของตัวเอง และได้รู้จักกับเสือหนุ่มอย่างตุ่น ตุ่นเป็นหนุ่มหล่อประจำมหาลัย เรียนดี เตะบอลเก่ง จนเป็นที่หมายปองของใครหลายคน วันหนึ่ง ฟางไปเที่ยวกับเพื่อนๆเหมือนเคย และกำลังสนุกสนานอยู่ ตุ่นที่เล็งมานานแล้วเลยเข้ามาทัก สวัสดีครับคนสวย ด้วยเล่ห์เหลี่ยมของตุ่นที่เป็นเสือผู้หญิงทำให้ฟางที่ไม่มีภูมิคุ้มกันด้านนี้ ตกเป็นของเขาโดยง่าย และหลายเดือนผ่านไป ประจำเดือนของฟางก็ไม่มา เลยไปดักรอตุ่นที่ตอนนี้กำลังเตะบอลอยู่กับเพื่อน ตุ่นเราท้องนะช่วยรับผิดชอบหน่อยสิ ตุ่นตกใจมากเมื่อได้ยิน เธอจะบ้าเหรอ แค่ one night เป็นไรมากบะเนี่ย ตุ่นไม่ได้รับผิดชอบแต่อย่างใด และทิ้งความวิตกนี้ให้กับฝ่ายหญิงเพียงคนเดียว ฟางเปิดดูในแอป YouTube อยู่บ่อย การทำแท้งถือว่า เด็กมันไม่ได้ผิดอะไร ฉะนั้น ฟางดันไปฟัง The Ghost บ่อยอีก เลยทำให้ฟางเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ได้ไปเรียนเหมือนเคย ผลการเรียนตก และต้อง drop เรียนในที่สุด แม่ผู้บังเกิดเกล้าก็ยังพร่ำเพ้อเหมือนเช่นเคย โดยไม่สังเกตเลยว่าลูกจะไปเรียนหรือไม่ ฟางไม่มีทางเลือก และไม่อยากให้ปัญหานี้ไปกระทบกับชีวิตส่วนตัว จึงซื้อหนังสือคู่มือต่างๆ มาอ่านเกี่ยวกับวิธีคลอดลูกด้วยตัวเอง และบัดนี้ฟางก็เลือกที่จะปลีกวิเวกจากเมืองหลวง มาคลอดลูกเองตามลำพังในป่า